ไม่มีสิ่งใดเกิดผลได้โดยปราศจากคำอธิษฐาน
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 30 ตุลาคม พลังของการอธิษฐาน ลูกาบทที่ 11 ข้อ 1 พระเยซูทรงอธิษฐานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้ว สาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสอนพวกข้าพระองค์อธิษฐาน เหมือนที่ยอห์นสอนพวกศิษย์ของท่าน อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ 11 ข้อ 1 ถึง 4
เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์จะเห็นได้ว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ทำการอัศจรรย์มากที่สุดที่เคยมีมาบนโลกนี้ พระองค์ทรงเป็นผู้เทศนาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ก็น่าแปลกใจมากเช่นกันที่สาวกของพระเยซูให้พระองค์สอนถึงการอธิษฐานแทนที่จะให้พระเยซูสอนการทำหมายสำคัญการอัศจรรย์หรือสอนให้เทศนาอย่างไรให้คนประทับใจในคำสอน พวกเขารู้ดีว่าชีวิตแห่งการอธิษฐานนั้นให้พลังมากกว่าหมายสำคัญและคำสอนต่างๆ แท้จริงแล้วในพระกายของพระองค์กับพระบิดาได้ทรงให้พลังในการทำหมายสำคัญและสิทธิอำนาจในคำพูดแบบไม่มีมนุษย์คนไหนเคยได้พูดมาก่อน พระเยซูบอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพระบิดาเป็นผู้ทำหมายสำคัญผ่านพระองค์และคำสอนของพระองค์ก็ไม่ใช่ของพระองค์เองแต่เป็นของพระบิดา เหมือนที่ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 ว่าถ้าแยกจากพระองค์แล้วเราก็ทำสิ่งใดไม่ได้เลย มีหลายสิ่งที่เราควรทำแต่นอกจากการอธิษฐานแล้วก็ไม่มีสิ่งใดเกิดผลได้โดยปราศจากคำอธิษฐานคำอธิษฐานเป็นหนทางหลักที่จะทูลขอจากพระองค์ เมื่อสาวกขอให้พระเยซูสอนถึงวิธีการอธิษฐาน พระองค์ทรงสอนพวกเขาแต่หัวใจสำคัญคือการเข้าใกล้พระบิดาและสนทนากับพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการได้ยินคำอธิษฐานแบบที่ท่องจำได้จากเรา พระองค์ต้องการได้ยินคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจและความคิดของเราเพราะพระองค์ต้องการมีความสัมพันธ์กับเราเพื่อช่วยเราและอวยพรเราในทุกทางที่พระองค์สามารถ วันนี้คุณสามารถอธิษฐานโดยคาดหวังที่จะได้รับคำตอบจากพระบิดา พระองค์พร้อมที่จะประทานคำตอบแก่ทุกคำอธิษฐานของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าพระเยซูตรัสว่าคำอธิษฐานของคุณเป็นกุญแจแห่งพลังชีวิตคริสเตียนของคุณ
คำอธิษฐานของเราเป็นกุญแจแห่งพลังชีวิตของคริสเตียน ให้เราเริ่มต้นอธิษฐานในเวลานี้เลย
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ทุกคำอธิษฐานของลูกเกิดผลเป็นจริง ขอทรงตอบคำอธิษฐานที่ลูกทูลขอต่อพระองค์ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน